อึ้งทั้งวงการ ศาลสั่งจำคุก อดีตซุปตาร์สาวหลังมีคดีดัง เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน ศาลเขตซูวอนประเทศเกาหลีใต้ มีคำสั่งจำคุกอารึม หก เดือนรอลงอาญา สอง ปี จากคดีฉ้อโกง หลังหลอกยืมเงินจากผู้เสียหาย สาม ราย รวมกว่า สามสิบเจ็ด ล้านวอน หนึ่ง ล้านบาทไทย หนึ่งในนั้นคือแฟนคลับของเธอเอง โดยอ้างเหตุผลส่วนตัวแต่ไม่คืนเงิน คดีนี้เชื่อมโยงกับแฟนหนุ่ม นายเอ ผู้ต้องหาหลอกเหยื่อกว่า สิบ ราย มูลค่ารวม สี่สิบ ล้านวอน ซึ่งศาลสั่งจำคุก หนึ่ง ปี หก เดือน โดยไม่รอลงอาญา อารึมยังถูกศาลตัดสินในอีกคดีหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบ เมษายน จำคุก แปด เดือนรอลงอาญา สอง ปี พร้อมเข้ารับการอบรม ป้องกันการล่วงละเมิดเด็ก สี่สิบ ชั่วโมง ฐานใช้วาจาทำร้ายจิตใจลูกต่อหน้าอดีต สามี และหมิ่นประมาทบุคคลในไลฟ์สด มารดาของอารึมก็ถูกจำคุก สี่ เดือนรอลงอาญา หนึ่ง ปีในคดีฉ้อโกงร่วมกัน อารึมเคยเดบิวต์กับวงทีอาร่าเมื่อปี สองพันสิบสอง ก่อน ลาออกในปีถัดมาแต่ชีวิตหลังวงการกลับเต็มไปด้วยคดีความต่อเนื่อง